ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งแล้วนะครับ นี่ก็ได้เวลาเริ่มงานกันแล้วครับ แต่โอก็มาแล้ว เราต้องสตาร์ทเครื่องรอนะครับ เงาตาแตกครับ <coughs> แต่ตรงนี้ไม่เงา เนี่ยรถทอทงก็แหนบหักนะครับ เห็นไหมครับ ตัวข้างนู้นนี่ แหนบหักมาหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์แล้วครับ โอ้ โอ้ ดูครับนี่ มันแยกออกจากกันเลยครับ ที่ไป เสมอกันเปรียบเลย เป็นไงพี่ คัสซีโกงไหม ลงจอตัว เอ้ย จอตัว ตันแล้วครับ ตันไหม อัจจารบีนะครับ อัจจารบีบุงกี ห้าวครับห้าว เดี๋ยวคุบพี่เราเลย ไปได้ครับ
แกรีบไปไหนอ่ะ
เราเคลียร์หน่อยดิเคลียร์ดิที่ไปไหน
แกเหยียบรถมา ใครขโมยอัดจาระบีหมดอ่ะ
หืม
ป้าไม่มีอะไรเลย
จิ้มแล้วบิด ถ้าเดินตรงๆแล้วจิ้มบิด แต่ว่าตัวเดินตัวนี้มันไม่แรงนะครับ โคยกล้อครับ นะครับมันขัดกันนะครับ โอ้ยซัมนี่ก็เอาเนาะ
ตักอะไร
ฮะ ตักฝุ่นแค่เนี้ย
คนขี้เล่นฮะแต่ไม่เคยเล่นขี้
เริ่มงานได้
โซ่ย้อนหมดแล้ว
ฮะ
ย้อนหมดแล้วครับ
ไม่อาจจะระบีหรอ
ตัดวันนั้นเอง
ไหนวันไหน เร่งเครื่องเบาๆนะ พรุ่งนี้จันชูก็จะได้ขับเจ้าส้มลายนะครับ ทำตัวไม่ถูกเลยครับ เอาแล้วครับเริ่มบรรเลงแล้ว ถอดธงถอยลงนะครับ ใส่แบบเต็มกล่องเลยเนาะ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่เหลาน้อยก็นั่งดูอย่างตั้งใจครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยวันนี้
แกก็ได้เอาน้ำมันลงมา
ฮะ
ครับไม่รู้รถไทยเติม เรื่องเช็คเรื่องอะไรอย่าง
เอาไม่ใช่ว่าแกให้เอาไปเติมรถไถป่ะ โอ้ออกมาเลย เอาไม่มาใส่อีกครับ ออกมา เดินมาแบบเนิบๆครับนี่ครับเกียร์หนึ่งของฮีโน่ คันนี้ ใส่ฟูโซ่สีขาวเมื่อวานโอ้โหเกียร์หนึ่งยังกับเกียร์สองเลยครับ สบายๆครับดินแบบนี้ ครับใส่ยาวๆครับ กันเจอครับ ลอง นี่ก็ถึงคิวเจ้ายักษ์แล้วครับดูว่าอาจารย์ชูจะใส่ดินเยอะแค่ไหนครับ โอ้รถอย่างงี้ไอ้รถนี่มองยังไงก็หล่อครับ คนขับก็หล่อ เดี๋ยวไปดูดินข้างล่างครับ มันอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับประมาณ3 เมตรครับ อย่างลึกนะ3 เมตร 3 เมตรกว่าๆนะครับ เกือบสุดครับเกือบสุดบูม โอ้ ใส่เสมอจงอางเลยครับ ใส่ไปใส่ได้ใส่ไป เจ้ายักษ์นี่เบรกมือแบบอยู่ดีมากเลยครับ แต่ลมในถังหมดเบรกก็ยังอยู่นะครับ ถ้าใส่เต็มกล่องเจ้ายักษ์นี่ก็เท่ากับ2รถ ของ6 ล้อธรรมดานะครับที่2เที่ยววิ่งดินเที่ยวนะครับ ถ้าใส่เต็มกล่อง ไอ้ยางก็ไม่ค่อยดีด้วยครับยางเจ้ายักษ์ ไม่รู้ว่ายางจะหลุดหายตอนไหนนะครับ เห็นลวดแล้ว ดูครับ ดูจากข้างล่างครับ นั่นเป็นไง โอ้โหรีดด้วยรีดด้วย เรียบร้อยครับ ไปกันครับ นุ่ยเฮง โทรศัพท์ตกครับ โอ้โห ไปครับ โอ้ วันนี้ในรถมีเด็กครับ มองนอนแล้ว โอ้ใส่เสมอจงอางเลยไหม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอ6ล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ ดูรอบขึ้นบ่อครับ ไม่ถึง 1,000 รอบครับ ประมาณ 800-900 ครับ ไม่เหยียบก็ขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นดินแข็ง ครับก็ต้องล่ำลากันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ